ค่ะก็จะให้ชมสักนิดหน่อยนะคะ ต่อนะคะนี่ค่ะเราก็จะต้องใช้อย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าจะข้นไปแล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำนะคะ เติมที่เป็นข้นๆนะคือน้ำปูนนะคะที่เราแช่ ทัพพีตะกี้นะคะนี่ค่ะ เราก็จะให้ชมนะคะแต่ทีนี้แอดไว ต้องใช้มือจับ หัวหม้อนะคะก็เลยอาจจะเป็นแบบนี้หน่อยนะ คงชมได้ไม่นานนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะไปให้ถึงนาทีก่อนเนาะ เพราะว่าก้นหม้อจะไหม้นะคะ กวนลำบากนะคะการทำขนมเดี๋ยวแอดไวต้องใช้มือที่สามช่วย <laughs> จะได้ไม่โยกเนาะ ลำบากนะคะ มันต้องใช้แรงด้วยเนาะ โอเค เริ่มแป้งเหนียวหนืดแล้วนะคะเราก็เติมน้ำลงไปได้นะคะ น้ำที่สีข้นๆคือน้ำทัพพีของแอดไวที่หลุดไปในหม้อนะคะ ไม่เป็นไรนะคะดูค่ะต้องจับหูหม้อเห็นไหมคะเพื่อนๆอ่ะแอดไวขอสักนาทีก่อนเนาะ นะคะ เดี๋ยว ถ้าเขาสุกก็จะเนียนนะคะเราจะไม่เหนื่อยในการกวนนะคะเพื่อนๆนะนี่คือการกวนขนมเปียกปูนเนาะ นี่นะคะถ้าเขาสุกแป้งจะเนียนมากเราก็จะกวนได้สบายนะคะ อธิบายให้ทำให้ดูก่อนนะคะ ถ้าเรากะน้ำได้ตั้งแต่แรกๆแล้วเราก็ไม่ต้องเติมน้ำอีกนะคะอันนี้อธิบายไม่มั่นใจเนาะเพราะไม่เคยใช้แป้งมันเนาะ มีแต่ใช้น้ำปูนใส นะคะน้ำปูนใสแล้วก็ต้องให้ข้ามคืนนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นปูนเนาะ แอดไวก็ทำตามสูตรแอดไวนะเพื่อนๆถ้าทางจะต้องใช้น้ำนะคะเพื่อนๆเนี่ย ไม่เป็นไรเรา เตรียมไว้อยู่แล้วเนาะ แป้งเริ่มจะนวลแล้วนะคะ แอดไวจะพยายามนี่ไหม เริ่มถ้าก็จะสุกเขาจะนวลนะคะเพื่อนๆ แอดไวต้องขอน้ำอีกแล้วล่ะเพราะว่าตัวแป้งค่อนข้างจะข้นเนาะ เดี๋ยวนะคะ แอดไวจะใช้น้ำน้ำทัพพีนะคะ โอเค โอ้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 บางทีหม้อก็ทะลุนะคะ เพราะว่าเราใช้บ่อยๆตอนที่แอดไวทำครั้งก่อนอะหม้อเบอร์สามสิบนะคะเนี่ย แป้งเริ่มนวลแล้วนะคะเพื่อนๆทีนี้แอดไวไวจะต้องจับหูหม้อแล้วนะ คงจะไม่ได้ ถือให้ชมแล้วนะคะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะที่รับชม